มีเทรนงานติดตั้งงานไหนเยอะที่สุด
โรงงาน
เขาบอกว่าไม่เอาโรงงาน
เอาแต่หมู่บ้าน
อุ้ยคุณไปทำอะไรที่สุโขทัยหรือเปล่าคะคุณปุ๊
ออนได้ละคลิปนี้ออนได้นะ
วันนี้พวกพี่อ่ะจะให้เองสองคนอ่ะมาเล่นเกมว่ามีเทรนงานติดตั้งงานไหนเยอะที่สุด
โอ้โหแล้วพันกว่างาน
โอ้พันกว่างานเอางี้แนะนำตัวก่อนเลยอ่ะ สองคน
อ่ะพี่ปูแนะนำตัวก่อนเลย
ให้ผมแนะนำตัวก่อนเลย
เอออย่ายิ้มดิ
โอเคครับผมชื่อปูนะครับ เอาไอฟิว
เอาไม่มีสคริปต์เออเลยเอาเอาแนะนำตัวดิ
แนะนำดิเออ แนะนำตัวเองดิ
สวัสดีค่ะชื่อมิมนะคะ
เออ
ทีนี้มีบทลงโทษด้วยใครแพ้โดนแป้งแคร์ที่ไม่แคร์ใครเนี่ย
เฮ้ย
เออ โรยเป็นหิมะ
เอา
เราเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะ
มาปลอมก็มา
หิมะปลอม คำถามแรกเรามี งานติดตั้งระบบไม้กั้น เจ ที Easy Flow หรือระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียนเนี่ยทั้งหมดกี่ที่ภายในปี สองพันยี่สิบสาม
อ่าฮะ
กี่ที่
ให้ตอบพร้อมกันหรือว่าตอบคนละ
แล้วแต่
ห้าสิบสาม ห้าสิบสามไซส์อ่ะผม
ห้าสิบ
ผิด
ห้าสิบสาม
ผิด
ตอบได้
เฉพาะปีนี้เหรอ
เฉพาะปีนี้ครับ
ปีนี้เหรอ
เฮ้ยปีนี้ก็เยอะนะ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสองห้าสิบสอง
สามสิบ
ห้าสิบสองถูกต้องไหมครั
อ้า
บ
วมานี่เซลล์นครไทยหนึ่งที
ยังยังยังอย่าพึ่งดินับคะแนนก่อน
อ้าวยังไม่โรยเหรอ
สองในสามไหม
สองในสามอ๋อกูเปิดกูเปิดแป้งรอเลยยังไงก็โดน
สองในสาม คำถามที่สอง ในห้าสิบสองไซส์ แบ่งเป็นหมู่บ้านคอนโดกี่งาน
โอ้โห มีมี
ไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมนี่นะไม่รวมโรงงานไม่รวมสำนักงานลานจอดรถนะเอาเอาแค่หมู่บ้านกับคอนโด
เอาแค่หมู่บ้านกับคอนโด
มีโจทย์ไหมกขอคงอย่างเงี้ยมันกว้างอยู่นะห้าสิบกว่าไซส์นะมันแบ่งยากนะ
ใช่
ลองทายมา
อ่า
ถ่ายมาก่อนถ่ายมาก่อนถ่ายมาก่อนเออ
อ่าหมู่บ้าน
ยี่สิบห้า
หมู่บ้านหมู่บ้านสัก หมู่บ้านสักสามสิบ โรงงาน
เขาบอกว่าไม่เอาโรงงาน
เอาแต่หมู่บ้านเอาแต่หมู่บ้าน
เอาแต่หมู่บ้านอย่างเดียวว่ากี่ไซส์
เออ
หมู่บ้านน่าจะสามสิบกว่า
หมู่บ้านกับคอนโดอ่ะ
เมื่อกี้มิมเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
มิมสาม ยี่สิบห้าพี่สามสิบ
มีคนใกล้เคียงละ
ใครอ่ะ
ไอ้ยี่สิบสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
ยัง
ยี่สิบสองก็ยังสิบแปด
สิบเก้า
มากกว่าสิบแปดสิบเก้า
มา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
มากกว่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่
มากกว่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ามิมตอบไปแล้วไงมากกว่า
ใช่
ยี่ห้าตอบไปแล้ว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ไอ้
เจ็ด
เอากันถูกเลย
เอางี้เป่ายิงฉุบกันแล้วตอบเออเป่ายิงฉุบกัน
อ่ะมา
ตอบทีละคน
อ่า ยี่สิบหกไซส์
ยี่สิบหกไซส์ ถูกต้องนะครับ
ไอ้ แม่งโคตรโกงเลย
เออคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายคำถามตัดสินเออ
หนึ่งหนึ่งแล้วนะ คำถามตัดสิน
ระบบ เจ ที Super Touch Flow ติดตั้งกี่ไซส์
เจ ที Super Touch โฟร์ หมู่บ้านหรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ Super Touch
ซูเปอร์ โฟ
อ่า
Super Touch โฟร์
หมู่บ้านทั้งหมดใช่ไหม
ทั้งหมด
ทั้งหมดไม่
ใครตอบก่อน พี่ผม
เป่ายิงฉุบเลยอ่ะ
อ่ะมา
ไม่มีแบบให้เกียรติผู้หญิงตอบก่อนอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีกูฝากถึงเต็มตัว
ชนะอยู่แล้ว
เร็วๆ
หมู่บ้าน
คิดอะไรเยอะแยะว่าตัวเองขายแต่อะไรไม่กันจะไปรู้ได้ไง
สิบห้า
สิบห้า
มากกว่า
มา
มากกว่าสิบเจ็ด
ถูกต้องนะครับโอ้ย
เดี๋ยวแล้วเสียงนครไทย นี่ลงโทษได้เลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
สรุปคะแนนสรุปคะแนน
อ๋อโอเคคะแนนก่อน
น้องมิ้มได้หนึ่งคะแนน
โหขี้โกงอ่ะ
ปุ๊ได้สองคะแนน
และ
สรุปเราติดตั้งระบบไม้กั้นอ่านป้ายทะเบียนทั้งหมด ห้าสิบสองไซต์ภายในปี สองพันยี่สิบสาม
ปีเดียว
ภายในปีเดียวเป็นในส่วนของหมู่บ้านทั้งหมด ยี่สิบหก โครงการ
ปีของโครงการ
อ่า ติดตั้งระบบ เจ ที Super Touch ทั้งหมด สิบเจ็ด พื้นที่คือรวมทั้งหมดเลยเราไม่ได้แยกเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
โอเคครับ
บทลงโทษ
ครับมาครับบทลงโทษนะครับเอ้ย
ดีดี
เซลล์สุโขทัย
ไหนลองเท ลองเทใส่มือสิ
อ้าวเออพิษณุโลกเซลล์พิษณุโลก
เย่มีเมียอยู่พิษณุโลกไทยหรือเปล่าเนี่ยเออ
เออ อุ้ยคุณไปทำอะไรที่สุโขทัยหรือเปล่าคะคุณโป๊
เอาได้ละคลิปนี้ออนได้นะ
เอาละครไทยมารวมกันกับ
อ่า ลงโทษน้องนะคะ โอเค
อันนี้แบบ
เอามันคือเกมไอ้มิมเออพี่แพ้พี่กระโดดด้วย
อันนี้ ลงโทษแบบพี่น้อง
เออลงโทษแบบพี่น้องเอาดิเอาเอา
เดี๋ยว
เอา เอากูได้กลับบ้านไหมวันนี้เอา
ขอเต็ม
หลับตาเดี๋ยวมันเข้าตา
เอาดีดี
หลับตา เอาเอามือออกเอาหนึ่งเอาไอ้มิมเอา ไอ้เกมมึงมาล็อกตัวไปดิ เอาหันมาสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวคุณแพ้คุณต้องยอมรับนะครับ
พี่
หันมาสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมก่อน
เผื่อเผื่อเผื่อปีหน้าจะได้ลูกค้าเพิ่ม
ขอ
ยังไงช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าหรือว่า ท่านที่กำลังจะเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกลับมาทำงาน ได้ปกตินะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทั้งลูกค้าที่เคยอุดหนุนกับเราหรือว่าจะเป็นลูกค้าภายในอนาคตก็ขอกราบพระคุณในความ ยินดีที่เลือกใช้ เจ ที Solution นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีคร
ขอตัวไปล้างหัน้า
บ
พูดเหมือนบทลิเกเลยวันนี้
มันไม่พูดอะไรเลย มันให้คุณพูดหมดเลย
โอ้โห ดูหน้าก่อนค่ะจะไม่พูด